มันตึงอ่ะมันยกกระชับจริงครับ
ทำครั้งแรกเนี่ยก็เห็นแล้วว่าหน้ามันยกขึ้นจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหางตาแก้มแล้วก็หน้าผาก
ตัดสินใจซื้อตั๋วเครื่องบินจากประเทศอังกฤษมาเรียนกับครูเลย
ใช่ค่ะ ดีใจค่ะที่เลือกมาเรียนที่นี่แค่ 3 วันแต่เราสามารถเข้าใจได้ง่ายง่าย คุณครูอาจารย์ทุกคนน่ารักใจดี ช่วยประกบสอนอยู่ตลอดเวลาค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าจะทำไม่ได้ทำได้ค่ะ
มาจากเยอรมันค่ะ
เกสรอายุเท่าไหร่
55
อายุ 55 เป็นอุปสรรคในการเรียนไหมคะ
ไม่มีเลย เยอะกว่านี้ก็ทำได้ค่ะทำทุกอย่างด้วยกันทำไปด้วยพร้อม ๆ กัน ไม่ว่าจะอายุน้อยอายุหลายก็ทำไปด้วยกัน แล้วก็เข้าใจง่ายด้วย
สาวอายุ 61 เรียนแล้วทำได้ไหม
ได้ค่ะ อายุอ่ะมันไม่ใช่เป็นเรื่องสำคัญเราตั้งใจเรามั่นใจพอทำเสร็จเรียนเสร็จเนี่ยนะเราได้มั่นใจขึ้นเยอะ เสริมความรู้เสริมรายได้
สวัสดีค่ะ พี่ธัญญาค่ะ พี่ธัญญามาจากไหนคะ
ประเทศเยอรมันค่ะ
พี่ธัญญามาเรียนกับครูธัญเป็นไงบ้างคะ
คือไม่ต้องพูดละดูท่าทางก็ได้ค่ะ
ผลงาน
ดูหน้าดูผลงานเอาค่ะ แต่ประทับใจค่ะคุณครูก็เอาใจใส่ดีมากตัวต่อตัวไม่ได้ตรงไหนคุณครูก็จับมือทำเลยค่ะ
พี่ธัญญามาเรียนกับครูธัญแล้วได้อะไรบ้างคะ
รู้ศาสตร์ของการนวดหน้านะคะ คือทฤษฎีก็สอนเต็มร้อยนะคะ แล้วก็ภาคปฏิบัติเนี่ยคือชัดเจนก็ตรงไหนที่ไม่ได้น้ำหนักมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือครูพี่เลี้ยงก็จะบอกทุกขั้นตอนก็จะลงให้เห็นจริงๆนะคะว่าเราอ๋อแบบนี้นะ อย่างทำครั้งแรกเนี่ยก็เห็นแล้วว่าหน้ามันยกขึ้นจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหางตาแก้มแล้วก็หน้าผากครั้งแรกก็เปลี่ยนละใน1เดือนเนี่ยเชื่อว่าเราทำประมาณ4-6 ครั้งนะคะยังไงก็เปลี่ยนอยู่แล้ว แล้วก็มั่นใจมากเลยค่ะว่าจริงๆเนี่ยคนมาลงคอร์สแล้ว
นวดยกกระชับเปรียบเสมือนฉีดโบท็อกซ์เลย เสียตังค์ไม่ต้องเยอะแต่ได้คุณค่าเหมือนฉีดโบท็อกซ์เลยมันตึงอ่ะมันยกกระชับจริงครับที่เรียนเสร็จไปก็ไปใช้กับคนที่บ้านเนาะแบบเขาก็เห็นผลแล้วเขาก็รู้สึกว่าแบบมันได้ผลจริงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ต้องกลัวว่าจะทำไม่ได้ทำได้ค่ะ
กด See First ไว้นะคะ ครูธัญสอนปั้นแบรนด์